สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธ AppliCAD นะคะ ในงาน METALEX March ค่ะ มหกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรกลโลหะการอันดับหนึ่งของอาเซียนค่ะ โดยภายในวันนี้นะคะ ทางบริษัท AppliCAD จำกัดมหาชนของเราค่ะ ได้นำโซลูชันนะคะ เพื่องานด้านอุตสาหกรรมค่ะ มาจัดโชว์นะคะ และให้ทุกท่านได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเปรียวพิวรี่ค่ะ จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ ว่าวันนี้เรามี product นะคะ ผลิตภัณฑ์โซลูชันอะไรกันบ้างที่นำมาโชว์ภายในงานวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ มากันที่ไฮไลท์แรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ three dexperience ค่ะ Smart Platform for Smart Manufacturing นะคะสำหรับ three dexperience ค่ะ เป็นระบบ Cloud Platform ที่รวบรวมสุดยอดนวัตกรรมนะคะ ตั้งแต่การออกแบบค่ะ การวิเคราะห์ชิ้นงาน การผลิตนะคะ การบริหารข้อมูล และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันในองค์กรนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายสุดๆ ไปเลยนะคะ ที่สำคัญต้องบอกนะคะว่าเหมาะกับในยุคนี้มากๆค่ะ ที่เรามีในเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะ เราอาจจะต้องทำงาน work from home หรือ work from anywhere ค่ะ เจ้าตัว three dexperience platform ค่ะ จะเป็นตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันในองค์กรนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ เรามากันที่ Product ถัดไปนะคะ นั่นก็คือ solidcam ค่ะ Excellent Solution for ซี เอ็น ซี Machine นะคะ ต้องบอกว่า solidcam นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ค่ะสำหรับกัดนะคะ และกลึงงานที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะสามารถทำงานบนหน้าจอ solidworks ได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือรองรับเครื่อง ซี เอ็น ซี ทุกประเภทเลยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของ solidcam นั่นก็คือเทคโนโลยี iMachining ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดเวลางานกัดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ เรามาทางด้านของ three D printer กันบ้างนะคะสำหรับ three D printer ค่ะ วันนี้ทางบริษัทของเรานะคะ ได้นำมาจัดโชว์ถึง สาม รุ่นด้วยกันค่ะ เป็นเครื่องจาก stratasys นะคะ แบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ ที่ได้เรียกว่าได้รับความไว้วางใจค่ะ รวมถึงเป็นผู้บุกเบิกตลาด three D printer เพื่องานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอีกด้วยนะคะ โดยเครื่องแรกค่ะ นั่นก็คือเครื่องนี้เลยค่ะ stratasys เอฟ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ เราเห็นว่าตัวเครื่องใหญ่ขนาดนี้แน่นอนค่ะ ออกแบบมาเพื่อการปริ้นชิ้นงานขนาดใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยเครื่องนี้ค่ะปริ้นได้ยาวถึง หนึ่ง เมตรเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับใครที่เคยทำงานในเรื่องของชิ้นงานใหญ่ ๆนะคะ ต้องเคยประสบกับปัญหาค่ะที่ว่าเวลาที่เราจะออกแบบนะคะ อาจจะต้องมีการออกแบบในการแยกชิ้นงานเพื่อที่จะแยกกันปริ้นอะไรแบบนี้นะคะ พอเมื่อเราเนี่ยปริ้นออกมาเสร็จก็อาจจะเกิดรอยต่อต่างๆ เกิดขึ้นได้อีก ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะจะหมดไปอย่างแน่นอนนะคะ เพียงเรามีเครื่องนี้เลยค่ะ ที่สามารถปริ้นได้งานขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นชิ้นที่สมบูรณ์ไม่มีรอยต่อเลยนะคะ โดยเครื่องนี้นะคะเป็นเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม ระดับ Industrial Grade เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเครื่องนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธเราเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในไทยค่ะ เจ้าตัวนี้ค่ะคือ stratasys เจ สามสิบห้า Pro นะคะ เป็นเทคโนโลยี PolyJet ค่ะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นการปริ้นแบบจานหมุนนะคะ และที่สำคัญเลย สามารถใช้ Material ได้ถึง สาม ชนิดนะคะ ในการปริ้นเพียงครั้งเดียวค่ะ ดังนั้นแน่นอนนะคะ ตัวชิ้นงานที่ออกมาค่ะ จะมี texture ที่มีความหลากหลายนะคะ ถูกใจสายดีไซน์แน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาย Product Design ต่างๆ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ชาวสายดีไซน์ต้อง love อย่างแน่นอนค่ะ โดยจะเป็นการยกระดับงาน prototype อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะจบงานด้านการออกแบบได้เพียงคนคนเดียวเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่การเป็น concept model นะคะ ไปจนถึงการเป็นชิ้นงานเสมือนจริงเลยล่ะค่ะ เราชมในส่วนของเครื่องใหญ่กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่เครื่องเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องนี้นะคะคือ MakerBot Method X ค่ะ เครื่องเล็กสเปคอุตสาหกรรมนะคะ ต้องบอกเลยว่านี่คือฉายาของเขาค่ะ เพราะว่าแม้ว่าเราจะเห็นว่าเครื่องขนาดนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าคุณภาพเป็นระดับอุตสาหกรรมแท้จริงอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวเครื่องนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม ค่ะ และเครื่องนี้นะคะยังมีในเรื่องของตัว Heat Chamber นะคะ ที่จะให้ความร้อนในระหว่างการปริ้นค่ะ จึงทำให้ชิ้นงานที่เราได้ออกมาเนี่ยมีคุณภาพและมีความแข็งแรงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ support ที่ละลายน้ำได้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าเครื่องนี้นะคะ คือเครื่องนี้ค่ะสามารถรองรับได้ถึงมากกว่า ยี่สิบห้า Material เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าหลากหลายมากๆค่ะ ในส่วนของ ทรี ดี Scanner นะคะ เราได้นำมาโชว์กันถึง สอง รุ่นค่ะ เป็นเครื่องจาก gom นะคะ แบรนด์ระดับพรีเมียมเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมาอยู่ภายใต้ของแบรนด์ไซแล้วนะคะ โดยวันนี้ค่ะเครื่องแรกนะคะที่เราจะพาไปชมกันก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ gom Atos Q นะคะ เจ้าเครื่องนี้ค่ะเป็น ทรี ดี Scanner นะคะ ที่ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ สามารถที่จะตรวจวัดชิ้นงานค่ะ ที่มีความละเอียดสูง มีความซับซ้อนสูงได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเจ้าเครื่องนี้มีไซส์ที่ขนาดเล็กนะคะ แต่บอกเลยว่ายังคงคุณภาพงานตรวจวัดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องที่สองนะคะ นั่นก็คือ gom Scan วันค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็น ทรี ดี Scanner แบบพกพากระทัดรัดนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ที่สำคัญเลยคือความละเอียดสูงนะคะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ค่ะ คือการที่เราสามารถที่จะตรวจวัดชิ้นส่วนนะคะ ที่มีขนาดเล็กได้อย่างรวดเร็วค่ะ และเครื่องสุดท้ายนะคะก็คือ Cobot Jaga ค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็นหุ่นยนต์แขนกลหกแกนขนาดเล็กค่ะ ที่เรียกว่ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ระดับอุตสาหกรรมเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ความพิเศษของมันค่ะ คือสามารถที่จะทำงานร่วมกันนะคะ ปฏิบัติงานร่วมกับมนุษย์เนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ โดยทางเรานะคะบูธของเราค่ะจะมีการสาธิตการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Jaga ตัว ทรี ดี Scanner นะคะ แล้วก็ ทรี ดี printer อีกด้วยนะคะ และนอกจาก three D printer ทั้ง สาม เครื่องที่เรานำมาโชว์ภายในงานนะคะ ที่เป็นทั้งเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม และ PolyJet ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะของทาง AppliCAD อีกด้วย เดี๋ยวเรานะคะต้องขอมอบหน้าที่ให้กับน้องบอสเลยนะคะ เป็นทาง Technical Support ของเราค่ะ ในการมาให้คำตอบกับเรานะคะ ว่าเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรกันมาบ้างนะคะ น้องบอสคะเทคโนโลยีใหม่ของเราค่ะ
ครับ ครับ เทคโนโลยีใหม่ของ AppliCAD ที่มีตอนนี้นะครับก็ที่กำลังจะเข้ามาแล้วกันนะครับก็จะมีอยู่สองเทคโนโลยีนะครับก็จะเป็น เอส เอ เอฟ นะครับก็จะเป็นชื่อเครื่องรุ่น
ค่ะ
stratasys เอช สามห้าศูนย์ นะครับก็เดี๋ยวจะมีชิ้นงานให้ดูด้วยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว stratasys Origin วัน นะครับก็จะแตกต่างกันที่เทคโนโลยีนะครับเป็นตัวที่เป็นของอ่า
ค่ะ
Origin วันเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าตัวอ่า ดี แอล พี นะครับ อ่าชิ้นงานก็อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่เป็นตัว เอช สามห้าศูนย์นะครับตัว
ค่ะ
Material ก็จะเป็นตัว พี เอ สิบเอ็ด นะครับเน้นทำงานที่ใช้เอาไปใช้งานจริงได้นะครับหรือว่าทำเป็น Low Volume Production ก็ได้นะครับตัวนี้ปริ้นค่อนข้างไวนะครับ
ค่ะ
Material ก็จะเป็นอ่าเป็นผงมานะครับอย่างที่บอกคือเป็นผงอ่าตัว พี เอ สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นของ Origin วันนะครับตัวนี้ก็อ่าจะเน้นในเรื่องของตัว Material นะครับ Material ก็จะเป็นตัวเรซินนะครับแต่เป็นเรซินที่อยู่ในเกรดที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับทน ทนอุณหภูมินะครับทนแรงทนอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับอ่า
ค่ะ
อ่านี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของตัวผิวชิ้นงานนะครับผิวชิ้นงานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัวที่เป็นชิ้นงานฉีดมากเลย
ค่ะ อือหือ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตัวนี้ก็คือเหมาะกับเอามาทำเป็น low volume ได้นะครับหรือ
ค่ะ
make to order ได้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่า
ค่ะ เห็นบอกว่าเครื่องทั้งสองเครื่องนี้จะมาภายในปีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ทั้งสองเครื่องนะครับก็จะมาภายในปีนี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูชิ้นงานในงานก่อนก็ได้หรือว่าจะมาดูที่ออฟฟิศ AppliCAD ก็ได้นะครับมีโชว์รูมให้ดู
ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้นะคะ เพราะว่านอกจากภายในบูธวันนี้ที่มีทั้ง สาม เครื่องมาโชว์แล้ว เรายังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะคอยมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ เรายังมีในส่วนของสติกเกอร์ไลน์ค่ะแอปแคร์นะคะ ที่จะมอบให้กับทุกท่านค่ะ เพื่อที่จะได้ส่งความห่วงใยนะคะ ให้กับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิด สิบเก้า นี้ หรือว่าในช่วงอื่นๆก็ได้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดในบูธของเราค่ะ ที่เราได้นำมาจัดแสดงในครั้งนี้นะคะ นอกจาก product ต่างๆแล้วนะคะ เรายังมีชิ้นงานต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่มีการปริ้นมาจากเครื่อง three D printer เครื่องต่างๆนะคะ สามารถมารับชมชิ้นงานได้ค่ะ ว่าแต่ละชิ้นงานที่ปริ้นจากแต่ละเครื่องเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แต่ละ material มี detail เป็นแบบไหนนะคะ และแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะ ทางบริษัทของเราบูธของเราค่ะ มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยค่ะ คอยให้คำแนะนำค่ะคำปรึกษานะคะ และอำนวยความสะดวกกับทุกๆท่านค่ะ ที่สำคัญนะคะเรียวอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้มาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ จะได้มาสัมผัสนะคะ ด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่ามาไม่ได้นะคะ เรายังมีในส่วนของ Virtual Booth ค่ะ ให้ทุกๆท่านได้เยี่ยมชมนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อเข้าชมได้เลยค่ะ โดยงานของเรานะคะจะมีขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ที่ไบเทคบางนานะคะฮเก้าสิบเก้า บูธ เอ เอ็ม ยี่สิบหก บูธ AppliCAD ของเราค่ะ แล้วพบกันนะคะ